สบายดีป่ะลูกผมพอสองน้องมอสคือเก่าไปเลย เมื่อนี้ก็ ตอน สวยๆไปเลยก็ได้ลงมาค้นข่าวเลย เพราะว่าบ่ได้มัดข่าวไปเลยเมื่อนี้ ว่าพอน้องมอสให้เขามามัดให้กลางคืนไปเลย หกสิบมัดไปลุง
เที่ยวสุดท้าย
เที่ยวสุดท้ายเอาขึ้นไปแล้วไปลุงไอ้สองเที่ยวเที่ยวสุดท้ายบัดนี้ เบิดไปทีเรียบร้อยไปลุงไอ้กู ทั้งหลุมทั้งกูเบิดเรียบร้อยไปลุงไอ้เหลือแต่ทั้งแถวนี้บัดนี้
เหลือแต่ทางนู้นครับ
แม่น สามรถพอดีแล้วปะลุงเอ้ย
หกร้อย
หกร้อยหกร้อยมัดหักมัดนี่นะบ่ทันระเบิดปะลุง เลยสี่ให้มัดนะ บ่ยากดอกคันมีตอกนะ แม่น น้องเยี่ยมเมื่อยบ่
สบายดีปะลุงเมื่อยปะลุงเอ้ย
เมื่อยน้องเยี่ยมว่าปะลุงเอ้ยเมื่อยสุดๆน้องเยี่ยมว่าเฮ็ด ยามหน้าเมื่อยปะลุงเอ้ยยามหน้าน้องเยี่ยมว่า เพราะว่ามันหลายขั้นตอนปะลุงเฮ็ดหน้านี่ทั้งมัดทั้งคนทั้งเกี่ยวทั้งดำว่าซั่น หลายปะลุงเอ้ยทั้งขาทั้ง ยากกว่าหมู่ปะลุงเอ้ยสำหรับเฮ็ดเวียก
มีตัวคนหมดแล้วบ่เมื่อย
บ่พอน้องมอสบ่เมื่อยบ่นี่
บ่
ป้าพอน้องมอสบ่เมื่อยปะลุงเอ้ย
อย่างเดียวว่าท่าน
สู่อย่างเดียวเพิ่นว่า ลุยๆปะลุงเอ้ยให้ก็เคาะ เกี่ยวว่านนี่ปะลุงได้หลายเติบมื้อนี่ก็ลงได้ย่านได้ลงเกี่ยวตอนแรงอยู่ปะลุงเอ้ย บื้นก็ให้เขามาปั่นให้ปะลุง น้องเยี่ยมเป็นคนเรียนตะกี้น้องมอสเป็นคนเรียนปะลุงเอ้ย บ้านนี้เป็นแผนกว่าซั่น น้องเยี่ยมว่าบ่มีเมื่อยน้องเยี่ยมว่าเมื่อยว่าซั่น คนน่ะไปสองร้อยร้อยปะลุงเอ้ย เหลืออยู่บ่หลาย ว่านนี่เกี่ยวได้หลายเติบปะลุง เอาขึ้นไปประมาณเที่ยวเดียวเบิด แน่น คนเบิดล่ะปะลุงเอ้ยเท่านั้นจะให้กูข้ามให้กูหยังแล้วเบิดเลย โอ้เขาเจ้าผมปะลุงเกี่ยว เขาเจ้าเกี่ยวคือกัน เขาเกี่ยวน้องมอสคนน้องมอสเกี่ยวเขาคนปะลุงเอ้ยเปลี่ยนที่กันเพิ่นว่า เมื่อคืนนี่น้องเยี่ยมนอนดึกอยู่บ่เมื่อคืนเนี่ย
บ่สามทุ่มปะลุงเอ้ย
ป้าตัวสามทุ่มน้องเยี่ยมว่าปะลุงเอ้ยมัน
บอกว่าเขามาแล้วพากันนอนบ่พากันนะ
แม่น เบิ่งดิน้องมอสเอามัดสองมัดอยู่ก่อนปะลุงเอ้ย คนเขาสามคนปะลุงเอ้ย คนตั้งแต่เช้าๆพุ่นแหละปะลุงเอ้ยแต่แว่นย่านได้คนแต่เช้าๆปะลุงเอ้ย เลยฆ่านะปะลุง ฆ่ายังลืมเลย ฆ่ายังวะ ลืมคือกันปะลุงเอ้ยเออฆ่าหันตีนรถปะลุง หันตีนเล็กใส่ปะลุงไอ้ตีนย่างน่ะรับรองว่าลมแน่นอนปะลุง อันนี้ตีนใส่ตีนเล็กเลยลมปะลุงเอ้ย อันนั้นเยี่ยมอ้าว ไป อ่าน้องเยี่ยมสิยิ้มลุงเอ้ยเพิ่นเป็นช้างนี่น้องเยี่ยมปะลุง ปฏิยิ้มอยู่โอ้ยน้องเยี่ยมนะปะลุงเอ้ย เสียงเพิ่นหวานกับ พี่อ้ายเมื่อคืนนี่ปะลุงเอ้ยออกไปคุยกันอยู่กองหินกองทรายพุ่นเด้ปะลุงเอ้ย ญาติน้องมอสได้ยินน้ำเพิ่นว่า
อย่าคือล่ะ
โอ้ยออกไปคุยกันอยู่กองหินกองทราย เสียเท้าหรือพอน้องมอสล่ะปะลุงเอ้ยพอน้องมอสก็เห็น มื้อนี้ลมผู้บ่าวได้น้องเยี่ยมปะลุง ฮะ ห้างแป้นบ่ เบิ่งเนี่ยน้องมอสพาไปลุงไปเบิ่ง ว่ายังบ่ทันละหัดบ่ทันละมัดจักให้ปะลุงเอ้ย เขาก็อยากมัดให้ละเขาก็อยากมัดให้เบิดจบลุงเอ้ยเมื่อคืนเนี่ยพอน้องมอสเกรงใจเขาเจ้าเลยบ่ให้เขาใจมัดมัดเบิดปะลุงเอ้ย เอาก็ยากดอกปะลุงเอ้ยมัดตะเลง ตะเลงคนกำลังเยี่ยมก็เรียบร้อยปะลุงเอ้ย เดี๋ยวน้องมอสพาไปเบิ่งปะลุงเอ้ยตัวบ่ทันละมัด เขามัดให้ฮอด หกร้อยปะลุงเอ้ยหกร้อยมัด แต่พอน้องมอสไหนเขาพ่อเบิดต่อแล้วพอน้องมอสไหนเขาพ่อเขาว่าเกรงใจเขาปะลุงเอ้ย ให้เขาพ่อก็เลย โอ้บ่ยากปะลุงเอ้ยสำนี่น่ะให้นี่ปะลุงเลยจะให้หนึ่ง น้องมอสลงมามัดลงมามัดกับน้องเยี่ยมก็แล้วล่ะปะลุงเอ้ยให้หนึ่ง สองให้ปะลุง บ่มัดสองให้ เดี๋ยวขึ้นไปปะลุงเอ้ย มื้อแรกนี่คนแล้วเบิดแล้วก็จะได้เกี่ยวอยู่ปะลุง ยังได้เกี่ยวอยู่ ให้นี่ก็ชุกยังบ่คักแล้วบ่ได้เกี่ยวปะลุง เฮ้ยอีกประมาณสี่ห้าให้ไปเลยอีกอื่นมือก็แล้ว แล้วก็ให้นี่ปะลุง ให้เครื่องปะลุงเอ้ยยังบ่ทันละมัด มาชอบปะลุงไปเบิ่งว่ามือมือนี่เกี่ยวตัวได้ปะลุงคนแรกตอนเช้าตอนแรกลงเกี่ยวปะลุง ตอนเช้าคนตอนแรกเกี่ยวปะลุง อืมมือแรกยันได้เกี่ยวให้นี่ปะลุง โอ้เกี่ยวคือจะฮอดพอแล้วปะลุงเอ้ยโอ้ เดี๋ยวจะว่าสี่ห้าให้ปะลุงเอ้ย ตัวสุกนี่การน่ะก็ว่าทันละสุกปะลุง แดดคือเก่าปะลุงเอ้ยมื้อนี้เขาว่าอีมื้ออื่นมื้อฮื้อพ้นก็สิตกน้ำวัดเลยผ้าปะลุงเอ้ย ผ้าคน เอาผ้าบ่ได้ปะลุงเอ้ย ผมอื่นมื้อฮื้อพ้นนักสิมาอยู่งวนหนึ่งเพิ่นว่า ก็เลยผ้าคนผ้ามัดผ้าเกี่ยวปะลุง ตัวบ่ทันละสุกก็เอาไว้ก่อนปะลุงเอ้ย สุกตัวใดมัดมื้อนั้น เกี่ยวมื้อนั้น อีกอย่างกับมื้ออื่นพอน้องมอสเพิ่นว่าสิไปบอก เขามาปั่นข้าวให้ ปั่นกินข้าวใหม่ซะก่อนเพิ่นว่า เมื่อแรงตอนแรงนี่น้องมามัดกับน้องเยี่ยม มื้อนี้นักร้องเพลงเพิ่นบ่มานำบ่ลุงเอ้ยเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ ก็ผู้ร้องเพลงนั่นแหละบ่ลุงเอ้ยเพิ่นมัดให้นะเป็นคนมัดเก่าให้กับผู้ร้องเพลงนั่นแหละ แดดกลัวว่านนี่บ่ลุงเอ้ยว่านนี่ยังแดดแต่ตอนเช้าตอนแรงบ่ได้แดด อันนี้ยันน้องมอสคิดว่ายันได้แดดมื้ออยู่บ่ลุงเอ้ย น้องเยี่ยมเป็นคนเรียนเขาเพิ่นว่า
พาไปทุกทำนั้น
ดึงขึ้นสั้นมันบด ตัวแรกสั้นเอามอบด
น้องเยี่ยมว่าเมื่อยบ่ลุงเอ้ย แต่พอน้องมอสว่าบ่มีเมื่อยพอน้องมอสว่า เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดเป็นคนลงเด้อปะลุงเด้ออยู่เทิงๆว่าได้หลายปานใดล่ะปะลุงเอ้ยถ้ารุ่นผสมมากันสบายดีปะลุงฮอดแล้วปะลุงเอ้ยตอนนี้กำลังสิคนลงปะลุง
พ่อ
พอพอ
พ่อพ่อ
อุ้ยแดดขนาดลุงเอ้ยยอมรับ คนลงน้องเยี่ยม แส่ไว้ปะลุงเอ้ย ตากไว้ ล้านเงี้ยกะล้านน้อยปะลุงเอ้ย บ่มีไฟเงี้ยงหลาย
มาดิพี่น้องเขตสุดท้ายมาฮะ
เป็นยังก็คือคือ
ฮะ คู่เนี้ย
พอกินน้ำนะพี่
ฮะเยี่ยมหมดนะ
ยังหมอหน้ามัน
น้ำมันเครื่องเรือละควนเลย
เดี๋ยวมันมีสระแห้งไร
บ่ได้ซ่าแม่เขาบ่ได้มัด อีพ่อก็ยังฮุบขึ้น
ใส่ลูกใส่ในกองมันเป็นอย่างเขาเอา
ขอยสิไปหาสระเขาสระหน้าแต่เว้ยเนาะ
ฮ้อนแดดดีน้องเยี่ยมเนาะ
โคตรเทาะแดด
โคตรฮ้อนน้องเยี่ยมอ่ะปะลุง อีพ่อได้ฮุบขึ้นนะ
เลยเพิ่มขึ้นมาอีก มันก็ใส่ในโบส
บ่บ่ต้องลงน้องแสบน้อยอยากลงว่าซั่น สิเทิงหันแล้ว เมื่อยบ่ต้องเยี่ยม
เมื่อยเมื่อยเรื่องนี้
น้องมัดน่ะบ่เมื่อยปานใดปะลุงฮ้อนแดดโอ้ยก็โพแดดเผา
เดี๋ยวจะสอบเนาะปีเนาะ
จะได้สอบนอนน้องเยี่ยมอ่ะ
หน้าบด
อืมต้อง
คนเขาซับ
สามรถเดี๋ยวปะลุงไอ้สามรถนี่
หน้าสิบถุง
น่าสิเบิดทุ่งปะลุงเอ้ย น่าสิเบิดทุ่งปะลุงว่าได้หลายอยู่บ่ปะลุง น่าจะสิเบิดทุ่งปะลุงเอ้ย ฮ้อนน้ำน้องเยี่ยมเหมือนกันปะลุงน้องมดว่าน้องเยี่ยมน้องมดก็ฮ้อนเหมือนกัน มันจังคนลงกันนะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมื่อยเมื่อยน้องเยี่ยมบอกปะลุง ในฮอดนี่น้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง
ฝากติดตามส่องน้องเยี่ยมหน่อยเด้อปะลุง
ช่องน้องเยี่ยมลงให้ไปแล้วปะลุงสบายดี